มันก็ไม่ใช่เพราะว่าพอเขาเล่นงานคนอื่นด้วยกฎหมายแล้วเขาโดนเล่นกลับเนี่ยผมว่าเขาไม่เหลือ ทนายนี่คุกแน่นอนครับไม่รอด
อืมแล้วมันมีประเด็นหนึ่งที่เห็นพวกพี่คุยกันเหมือนกับเขาเป็นผู้ชายแท้ไหมสรุปแล้วดูพวกพี่พูดเล่นกันเฉยๆหรือมันเรื่องจริงยังไงพี่อธิบายหน่อย
เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เรื่องนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ยากนะครับโดยปกติเนี่ยผมจะเคารพในความหลากหลายทางเพศเพราะผมทำงานผมเป็นกรรมาธิการด้าน
อืม
เรื่องสมรสเท่าเทียม
ครับ อืม ก็เลย ไม่ได้ยืนยันนะว่าใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ผมก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นสิ่งที่เป็นบูลลี่หรือว่าล้อหรือว่ากลั่นแกล้งแต่ว่าสิ่งที่มันมีสัญลักษณ์เขาเรียกสัญญาแล้วกันคือการบ่งชี้เนี่ย3อย่างนะครับหนึ่งเนี่ยคนที่เป็นผู้ชายที่ไม่แท้ไม่ตรงเนี่ย นะฮะเขามักจะมีการ เหยียดเพศคนอื่น ถ้าผู้ชายแท้ๆจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยุ่งนะครับเขาจะไม่ค่อยมาจิกมาแบบว่าโดยเฉพาะสมมติตอนที่เขาว่าคุณแพรรี่เนี่ยไพวันเนี่ยแต่ผู้ชายแท้ๆเนี่ยเขาก็จะปล่อยผ่านนะเพราะถือว่า
อ่า ครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา
อืมครับ
แล้วก็ว่าไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีการเหยียดเพศนะครับ
ครับ
เอาไม่รู้ว่าอย่างผมแท้ผมก็รู้สึกว่าก็เป็นไปอย่างมากก็คือ เราก็ไม่พูดถึงเขาในแง่แบบนั้นนะ ไม่รู้นะผมก็เท่าที่ผมเจอเพื่อนมาถ้าเป็นอย่างว่าเด็กๆอะสมัยก่อน ยุคที่มันเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ยังไม่เปิดเผยขนาดนี้เนี่ย เราก็แซวๆเล่นเพื่อนบ้างแต่ว่า ยุคนี้ไม่มีใครเขาทำแล้วอะปีเนี้ย67 254 24ไอ้25 2024เนี่ยนะครับมันเป็นศตวรรษที่แบบก้าวหน้ามากแล้วไม่มีใครเขาไปเหยียดเพศเหยียดคุณแพรรี่เหยียดอะไรซึ่งคุณแพรรี่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า ทำผิดอะไรเนี่ยเขาก็เลือกเพศของเขาแล้วเขามาเป็นหลังจากที่มาแสดงออกหลังจากที่ท่านลาสิกขาแล้วอ่ะก็ไม่เห็นควรจะต้องไปเหยียดอะไรเขาเลยคุณดีเบตสู้เขาไม่ได้ความรู้คุณไม่เท่าเขาคุณก็ไปด้อยค่าเรื่องเพศซึ่งกลับกลายเป็นย้อนกลับไปที่ตัวเขาเองว่ากลายเป็นตัวตลกว่าจริงๆแล้วหรือเขาต้องการที่จะ
อืม ครับ
แสดงออกในลักษณะว่า คือถ้าเราอ่านเนี่ยหรือเขาเป็นและเขาอิจฉาหรือเปล่า อันที่สองเนี่ยคือ
อืม
กรณีที่ น้องคนหนึ่งเนี่ยไปพูดในการพาดพิง ทั้ง เรื่องส่วนตัวของพิธีกรดังหรือไปพูดถึงหมอสินแส ในลักษณะพาดพิงถึงผู้หญิงเนี่ยแล้วถามเมื่อกี้พี่ถามว่ามีคน เป็นกุญซือไหมถ้าทนวยเป็นกุญซือจริงๆแล้วน้องพูดตามในลักษณะนี้จริงๆเนี่ยแสดงว่าวุฒิภาวะและภูมิปัญญาเขาต่ำตมมากเลย คือเขาไม่สามารถที่จะต่อสู้ทั้งในแง่ของตรรกะหลักการเหตุผล แต่กลับไปหยิบยกเรื่องส่วนตัวที่มันอาจจะผ่านไปแล้วหรือไม่จริงเนี่ยมาโจมตีกันในลักษณะนี้ผมว่ามีปัญหา หนักมากเลยนะครับคือไม่มีใครที่เขาจะ อ้างตัวว่าเป็นผู้มีธรรมะเนี่ยแล้วไปทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ไป
ครับ
พูดจาในลักษณะที่ด้อยค่าดูถูกดูหมิ่นคนอื่นเนี่ยอนาคามีเขาไม่ทำกันนะครับ คนที่กลับชาติมาเกิดแบบจากอนาคามีซึ่งมันก็ไม่มีจริงเนี่ยเขาไม่ทำแล้วมันก็ยิ่งบ่งชี้ว่า
อืม
มันไม่มีจริง อันที่สามเลยเนี่ยผมคิดว่าทนวยเนี่ย เขา มีปมนะหลายๆครั้งก็มีปมแล้วการที่เขาแต่งตัวอะไรแบบ ฉูดฉาดหวือหวาวูบวาบแบบที่ผู้ชายปกติเขาไม่ทำกันเนี่ย
อ่าครับ
แต่งเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันก็กลายเป็นสิ่งบ่งชี้
<chuckles>
ทางเป็นการบ่งชี้ทางความชำรุดทางความคิดของในระดับหนึ่งครับซึ่งเราก็ไม่ไป
อืม
ก้าวล่วงอะไรมากไปกว่านี้ก็คือผมคิดว่าก็กลายเป็นตัวตลกไปสำหรับผมที่มองเรื่องนี้
อ่า ครับ
ก็มองว่าเรื่องนี้ก็กลายเป็นตัวตลกนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาทำไปก็คือยิ่งทำยิ่งตลกนะครับ
อืมครับผมเข้าใจเข้าใจ
ประมาณนี้
พี่อีกประเด็นหนึ่งอ่ะที่บอกว่า ไปเจอเด็กเชื่อมจิตนี่โดนยักคิ้วใส่ทำหน้าทำทาใส่นี่มันยังไงกันเนี่ยพี่ เพราะว่าเพราะว่าเขาอ้างว่ามันไม่จริงนะตอนแรกอะคือเขาบอกว่ามันไม่จริงหรอกไม่ได้มีอะไรเลยอะไรเงี้ยคือแม่เชื่อมจิตออกมาพูดนะว่าไม่มีอะไรเลยไม่จริงหรอกแต่
อ๋อผมเนี่ย
พอผ่านมาไม่ถึงหนึ่งวันเห็นเขาโพสต์เรื่องยักคิ้วยักคิ้วออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเออแบบมันก็แปลกๆดีสุดแล้วมันเป็นยังไงพี่
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้แรกๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบอยากรู้อยากเห็น แล้วผมก็เลยตอนที่ผมไปศาลเนี่ยผมก็เลยชะโงกหน้าไปดูเขา
อืม
ว่าเขาหน้าตายังไงผมไม่เคยเห็นตัวเป็นๆ
ครับ อ๋อ
ของเขาเลยนะครับ
ครับ
ก็เลย ผมก็เลยสนใจผมก็เลยชะโงกไปแล้วด้วยอะไรก็แล้วแต่ก็ดลใจให้เขาเนี่ยชะโงกมาเหมือนกันแล้วก็เลยจ๊ะเอ๋กันพอดีแล้วผมก็เลย
<chuckles> อ๋อ
ยิ้มให้เขานะครับเพราะผมก็เห็นเขาเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งยิ้มให้เขาแล้วเขาก็ยิ้มให้ผมแล้วเขาก็ยักคิ้วสองข้างให้เขาแบบกระดึบกระดึบเงี้ยผมก็ยักคิ้วกลับให้เขาข้างเดียวดึบดึบดึบเพราะผมยักคิ้วเป็นข้างเดียวใช่ไหมฮะผมก็พยายาม
อ๋อ อืม <chuckles> อ่า
ยักคิ้วสองข้างแต่ว่ามันก็ตลกตลกหน่อยผมก็เลยยักข้างเดียวนะครับก็แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้
อ๋อ
นะครับส่วนไอ้การที่เขาจะมโนไว้ว่าเนี่ยโดนน้องยักคิ้วใส่ สรุปนี่คุณเป็นเทพหรือคุณเป็นมารเนี่ยครับไอ้การทำของให้คนอื่นแล้วคุณเขาโดนคุณทำใส่แล้วไปมีประเด็นไปอะไรเงี้ยแสดงว่าคุณไม่ใช่เทพอ่ะเทพต้องมีจิตใจสูงส่งอ่ะไม่ใช่ทำอะไรสภาวะหนึ่งสภาวะใดแล้วไปทำร้ายคนอื่นแล้วบอกว่าโอ๊ยเนี่ยเห็นไหมโดนแล้วเป็นแพ้ภัยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนี่มันแบบสภาวะของคนเป็นมารนะครับไม่ใช่เทพ
อ่า อืม ครับ
ถ้าเป็นเทพจะต้องแบบว่าไม่มีภาวะแบบ นี้อ่ะไม่มีการคิดลบคิดร้าย mindset เทพมันต้องดีกว่านี้อ่ะแต่นี่ mindset มันเป็น mindset มารอ่ะชอบข่มถุยชอบทำ คนอื่นสะใจสมอะไรเงี้ยซ้ำเติมคนอื่นอ่ะซึ่งผมไม่ต้องเป็นเทพอ่ะผมก็ไม่ทำ นะฮะผมไม่ทำขนาดคิดว่าผมก็ได้รับผลกระทบอย่างหนึ่งเหมือนกันกับข่าวที่เกิดขึ้นแต่ว่าผมก็เป็นลูกผู้ชายพอผมก็ไม่ซ้ำเติมเขาเลยผมไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเพราะว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องปัจเจกแยกส่วนออกไปนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ตัวเอง
อืม ครับ
แต่เราจะไม่มานั่งโอ๊ยแบบนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วแต่ผมสมเพชนะไอ้คนที่ ไอ้คนที่บอกว่ายักคิ้วน้องยักคิ้วใส่แล้วจะมีปัญหาผมสมเพชมากเลยนะครับผมรู้สึกว่ากระบวนการอย่างเงี้ยมันเป็นกระบวนการที่
เออ
สะท้อนถึง สำนึกบางอย่างหรือว่าอุปนิสัยเชิงลึกในจิตใจของคุณชนิดที่ว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขฟื้นฟูให้ดีดังเดิมได้ครับผมว่าเพี้ยนอะภาวะที่บื้อดื้อดื้อบื้อ บ้าด้านเนี่ยมันรุนแรงหนักมากจนกระทั่งว่าอาจารย์ผมเคยสอนนะผมเรียนจบจิตวิทยามานะฮะถ้าบอกว่า
อ่าครับ
ตัวชี้วัดนะว่าคนอะ ปกติหรือไม่ปกติอะคือบ้า ก็คือการหลุดจากโลกความเป็นจริงอะคือไม่สามารถแยกออกแล้วว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอะแล้วสิ่งที่เป็นทั้งครอบครัวเนี้ยคือบางทีมันเห็นชัดมากเลยว่า มันหลุดไปไกลมากเลยไกลมากจนเกินเยียวยาแล้วอะแล้วสุดท้ายคงต้องไปเยียวยากันในเรือนจำอีกทีก็ในนรกอะครับเพราะว่าการบิดเบือนแอบอ้างหาผลประโยชน์ในทางพุทธศาสนาแบบนี้มันหนาสาหัสมากเลยครับ
ครับ แสดงว่าพี่ไม่ได้ใส่ใจใช่ไหมที่เขาบอกว่าโดนยักคิ้วใส่ในไล่ต่อไปอะไรทำนองเนี้ยคือไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจใช่ไหมครับ
ผมไม่ใส่ใจเลยครับผมคิดว่าผมไม่ใส่ใจเลยผมคิดว่า เราถ้าเราสุจริตนะครับ
ครับ
สุจริตคือเกราะบังสาปฟ้องครับความสุจริตเนี่ยคือท่านชวนหลีกภัยก็สอนผมมาตลอดว่าทำไมเราทำงานอะไรก็แล้วแต่เราต้องซื่อสัตย์สุจริตแม้ว่ามันจะไม่หวือหวามันจะไม่มีใครเห็นเราอ่ะจะรู้ดีแก่ใจว่าเราไม่มีตรวจสอบผมได้เลยครับผมผ่านงานการเมืองแบบเข้มข้นมาแล้วผ่านการเลือกตั้งผ่านการเป็นข้าราชการการเมืองผ่านอะไรมาเยอะนะครับตรวจสอบผมได้เลยผมมี
ครับ
ทุกกระบวนการทุกท่วงท่าที่ยินดีตรวจสอบนะฮะอย่างตอนเป็นสสผมก็ต้องถูกตรวจสอบโดยกกต.โดยสื่อมวลชนโดยประชาชน
อืมอืม
ไปถึงจนปปช.ไปถึงอะไรต่างๆนะครับผมตรวจยินดีตรวจสอบได้เลยไม่มีปัญหาครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าถ้าเราจะตรวจสอบใครเราก็ต้องยืนหยัดบนความบริสุทธิ์ใจที่เรามีและความบริสุทธิ์ในตัวตนที่เราเป็นด้วยครับ
ครับผม